พระคาถาชินบัญชร ก่อนสวดพระคาถาชินบัญชรให้ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นให้รำลึกนึกถึงหลวงปู่โตพรหมรังสี แล้วให้อธิษฐาน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวัณโณ มะระนังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ต่อไปเริ่มสวดพระคาถาชินบัญชร ซึ่งมีสิบห้าตอน ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันท ราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีกิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจังปฏิทาสิคุณากะโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจอิเมชาตานะลาเตติละกามะมา เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนระสา ชะลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตา ระตะนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกัง ทะชะคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตตัญจะอาตานาติยสุตตะกัง อากาเสชะทะนังอาสิเสสาปาการะสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปปาการะลังกตา วาตปิตาทะสัญชาตาภาหิรัชชัตตุปัตถวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วะสโตเมสจิตเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหารันตังมณีตะเล สัทธาปาเรนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัฏฐโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ